พระเครื่องรางนิยมเรียกโดยย่อว่าพระเครื่องหมายถึง พระพุทธรูปขนาดเล็ก สร้างไว้สำหรับบรรจุไว้ในเจดีย์ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า อาจจะรวมถึงรูปสมมุติขนาดเล็ก ของพระสงฆ์อริยบุคคล พระโพธิสัตว์และเทพเจ้าด้วย ซึ่งส่วนใหญ่สร้างขึ้นตามความนิยมของบุคคล ที่มีความเชื่อในด้านเมตตามหานิยม อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เช่น แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันนำโชคเป็นต้น พระเครื่องเป็นการเรียกเครื่องรางต่างๆที่เชื่อว่าทำให้เกิดพุทธคุณแก่ผู้ที่มีไว้บูชา ซึ่งคำนี้ก็เพิ่งปรากฏ ในสมัยรัตนโกสินทร์สมัยของรัชกาลที่สี่ ซึ่งก็นับรวมถึงพระพิมพ์เข้ามาอยู่ในกลุ่มพระเครื่องด้วย ในสมัยอยุธยาเริ่มมีการสร้างพระพิมพ์เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความศักดิ์สิทธิ์และดลบันดาลให้เกิดอานุภาพต่างๆ สำหรับพกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาไปทำสงครามแทนการพกเครื่องรางแบบเก่าเช่น ผ้าประเจียดคือผ้ายันที่ใช้ผูกแขนหรือคล้องคอ ตะกรุด พิสมรเป็นต้น ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์เกิดการเปลี่ยนแนวคิดทางพุทธศาสนา อีกทั้งได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและวิทยาการจากชาติตะวันตก การสร้างพระพิมพ์เพื่อใช้เป็นเครื่องรางของขลัง ได้รับความนิยมมากขึ้น พระพิมพ์ที่สร้างเพื่อความเชื่อและความศรัทธาในพุทธคุณด้านต่างๆเหล่านี้เรียกว่าพระเครื่อง ความเชื่อและคตินิยม หนึ่ง เครื่องรางส่วนใหญ่การสร้างให้มีขนาดเล็ก เพื่อที่จะสามารถสร้างได้จำนวนมาก สำหรับบรรจุในเจดีย์ เพื่อว่าในอนาคต เมื่อพระพุทธศาสนาเสื่อมลง วัตถุต่างๆพังทลาย ยังสามารถพบรูปสมมุติของพระพุทธเจ้า เพื่อแสดงให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา สอง ใช้เป็นเครื่องรางสำหรับคุ้มครองป้องกันในการออกศึกสงครามของคนโบราณ เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์อย่างหนึ่ง สาม ปัจจุบันนิยมนำมาห้อยคอเป็นเครื่องรางสำหรับคุ้มครองป้องกันและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตามความเชื่อปรัมปราของคนไทย เรื่องพระห้อยคอ โอวาทของหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ความมุ่งหมายในการใช้พระคล้องคอโดยมากพวกเรามักจะเข้าใจผิดกัน ที่พระท่านทำพระไว้ให้คล้องคอก็หมายถึงว่า บุคคลใดที่มีใจเคารพในพระพุทธเจ้า มีใจเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระอริยสงฆ์ แต่ทว่ามีกำลังใจที่เข้าถึงพระรัตนตรัยทั้งสามประการนั้นยังอ่อนอยู่ ฉะนั้นจึงได้ทำรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าก็ดี รูปเปรียบของพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ดี ที่เป็นที่เคารพนับถือห้อยคอไว้ ถ้าหากว่าเรานี่นึกถึงหน้าพระท่านไม่ออก จะได้นำพระขึ้นมาดู รูปนี้เป็นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแนะนำให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามระบอบแห่งความดีที่เรียกกันว่าพระธรรมวินัย นี่เป็นความจริงเป็นความมุ่งหมายของผู้ทำที่ต้องการอย่างนี้ หมายความว่าคนที่มีพระห้อยคอควรจะทำใจอย่างพระ หรือมิฉะนั้นคนที่มีพระห้อยคอ ก็ควรจะทำตามที่พระท่านแนะนำให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ว่าพวกเราพวกพุทธศาสนิกชนกลับมาพลิกแพลงเอาเสีย เอาพระไปตีกับชาวบ้านเขา ไปยุให้พระตีกัน พระที่นำมาห้อยคอนี่ พระท่านทำขึ้นมา ก็ด้วยอาศัยอำนาจของพุทธานุภาพ อำนาจของพุทธานุภาพนี่นะ สามารถที่จะช่วยให้คนที่ยังไม่ถึงอายุขัย ให้พ้นจากอันตรายได้ ที่เรียกว่าพระเครื่อง อันนี้ใช้ได้ แต่ถ้าหากจะเรียกเครื่องรางของขลัง อันนี้ใช้ไม่ได้ พระทุกองค์ท่านทำมาไม่ใช่ของขลัง ท่านทำมาด้วยวิชาที่เขาเรียกว่า พุทธศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์กับไสยศาสตร์มีค่าต่างกัน พวกของขลังนี่เป็นไสยศาสตร์ เขาทำมาเพื่อทำลาย สำหรับพุทธศาสตร์ เขาทำมาเพื่อการสงเคราะห์ เพื่อให้บุคคลที่มีพระประเภทนี้ไว้ ถ้ามีจิตใจเคารพในคุณพระรัตนตรัย ถ้ายังไม่ถึงอายุขัย ถ้าอันตรายของชีวิตจะเกิดขึ้น ก็สามารถปลอดภัยจากอันตรายนั้นได้ จากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ของวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี คำอธิบาย พิษสมรก็คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมร้อยสายสำหรับป้องกันอันตราย เป็นเครื่องรางที่ทำด้วยใบลานหากเป็นสูตรของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ท่านจะใช้ใบลานจากบางปืน อาจจะเนื่องจากคำว่าปืนออกเสียงคล้ายกับบางปืน เป็นเคล็ดวิชาข่มนามหรืออาศัยนามอันเป็นมงคล เพื่อนำมาสร้างเครื่องรางให้เป็นไปตามเจตนาแห่งการสร้างนั่นเอง